สวัสดีครับ ผมเจคมศักดิ์ธานพครับผม กระโดดโลดเต้นของเจนะครับ เป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์ที่สุด เป็น ช่วงที่ครอบครัวแตกแยกกันสุดๆแล้ว ท่านทั้งสองก็เลย ตัดสินใจแยกทางกัน ซึ่งผมก็เข้าใจดีว่าทำไมท่านถึงตัดสินใจแบบนั้น เห็นแม่แล้วผมสงสารแม่มากๆคือ แม่นั่งร้องไห้แล้วแบบแม่เอารูปแต่งงานนะครับ มาตัด ให้เขาแยกออกจากกัน ผมเห็นแล้วผมก็นั่งร้องไห้แบบโหแบบ ผมเข้าใจเลยว่าความรู้สึกท่านเป็นยังไงตอนนั้น
Listen, listen, I'm alone at a crossroads.